สวัสดีตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชม Move Channel ในเกมนะครับ Pocket Edition Part สองอีกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Texture Pack ใหม่นะ รู้สึกว่าจะเป็น Texture Pack ที่เอ่อน่าจะแปลกๆหน่อยนะ น่าเป็น Texture Pack แบบรุ่นเก่าๆมั้งครับ ไม่รู้นะว่ามันจะมีบั๊กหรือเปล่า แต่น่าจะมีบั๊กนะ เนื่องจากการขุดมันบล็อกสั่นนะ ก็ขุดเร็วฮะ ใช้ได้ กึกกึกโอเคฮะปั๊บปั๊บปั๊บ ก็ใช้ได้อยู่นะ มอดเนี่ย แต่ต้องไปคราฟทอสเพิ่มแล้วครับ อืมเอามาอีกสี่เอ่อ น่าจะมีทอสยี่สิบอัน โอเค ไปขุดกันต่อเลยดีกว่า สังเกตนะว่าไอ้ว่าไอ้ตัวเป้าเล็งอะมันเล็กลงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ อาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าไม่รู้ ตึก ตึก Texture Pack ก็นึกว่าโหลดยาก โหลดง่ายอยู่นะ Texture Pack เนี่ยทำไมต้องมาเจอ gravel ด้วยเนี่ย เปลี่ยนเส้นทางเนื่องจากเจอ gravel มันไม่ดี รู้สึกว่า texture pack นี่มันน่าจะมืดๆหน่อยนะ แบบดูเหมือนมันจะมืดครึ้มยังไงไม่รู้อะต้องขุดจนจนกว่าจะพ้น gravel พ้น gravel เสร็จแล้วก็ขุดดิ่งลงไปต่อ รู้สึกว่าเรายังไม่เจอแร่อะไรจริงๆนะ โอเค น่าจะเช้าแล้วมั้ง ดูจากลักษณะนะฮะ ก็ไม่รู้นะนี่บล็อกดินหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่บล็อกดินนะ เราขึ้นไปก่อนเลย Texture Pack ใหม่ ใคร เฮ้ย ซอมบี้ โอ้โห texture pack ใหม่ทำไมซอมบี้น่ากลัวแบบนั้นเนี่ย รูป <laughs> รูปหน้าซอมบี้นี่มัน ก่อนอื่น ไม่มีไม้ ชิปปง ชิปปงได้ไง ทำไงดีไม่มีไม้ สู้มันด้วยขวานดีไหม อ้าว ดูจากลักษณะน่าน่าน่าจะโดนไอแล้วนะ โอ้ ตายตายตาย ตายไปให้หมดก็ดี ไอ้พวกซอมบี้น่าโง่อุ้ย อ้าว หลุดครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอเข้าใหม่แป๊บ รู้สึกว่าน่าจะ รู้สึกว่าน่าจะเกิดอาการหลุดนะฮะ เมื่อกี้เซิร์ฟอะไรเซิร์ฟนี้ โอเค อ๋อ หลุดอีกแล้ว